ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 เป็นต้นมา โรงพยาบาลสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราได้พัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นสถานพยาบาลใกล้บ้านใกล้ใจของประชาชน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 6 โซน มีทีมดูแลประกอบด้วยสหสาขาวิชาชีพ ดูแลรักษาจากโรงพยาบาลจนถึงบ้านอย่างต่อเนื่อง โดยมีการประสานงานกับรพสต.รวมทั้งแก้ไขปัญหาบุคลากรขาดแคลน โดยส่งคนในพื้นที่ไปเรียนด้านสาธารณสุขตามสาขาต่างๆ จนทำให้ปัจจุบันอำเภอสนามชัยเขต สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากรได้ นับได้ว่าอำเภอสนามชัยเขต มีทีมหมอครอบครัวดูแลมานานกว่า 10 ปีแล้ว
แต่สิ่งที่เราต่างจากอำเภออื่นๆก็คือว่า เราให้หมอคนที่ออกไปดูแลผู้ป่วยที่หน่วยปฐมภูมิในแต่ละโซนเนี่ยเมื่อคนไข้เหล่านั้นเนี่ยเจ็บป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลแล้วต้องรับเป็นผู้ป่วยในเนี่ยหมอคนนั้นจะเป็นเจ้าของไข้ด้วย
จุดเด่นอีกประการหนึ่งของทีมหมอครอบครัวของอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราก็คือพยาบาล เจ้าพนักงานสาธารณสุข ทันตาภิบาล แพทย์แผนไทย เป็นอดีตนักเรียนทุนที่ได้รับทุนไปศึกษาต่อ และกลับมาทำงานในพื้นที่ ส่งผลให้อำเภอสนามชัยเขต มีทีมหมอครอบครัวที่เข้มแข็ง และคุ้นเคยกับผู้ป่วยและญาติ
เวลาเรามีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยหมอแนะนำให้คำแนะนำอะไรไป คนไข้ก็จะมีกำลังใจที่จะนำไปปฏิบัติตาม
ปัจจุบันอำเภอสนามชัยเขต มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเต็มตามเป้าหมาย ทั้งอำเภอมีพยาบาลเวชปฏิบัติครบทั้ง 15 รพสต.และ 1 ศูนย์ชุมชน สามารถให้บริการประชาชนครอบคลุมทั้งอำเภอด้วยบริการใกล้บ้านใกล้ใจ เติมเต็มนโยบายหมอครอบครัวของกระทรวงสาธารณสุข